Morning ค่ะทุกคน <sighs> ทุกเช้าก็จะเห็นรถคันนี้จอดอยู่ตรงนี้ที่เดิมทุกวันไม่กระดิกไปไหน หลายๆคนคงรู้จักนมจืดนะคะทุกคนมันเป็นรถคันแรกที่เขาแบบว่าตั้งใจซื้อเก็บตังค์ด้วยตัวเองก็เป็นรถในฝันของเขาเลยตั้งแต่เด็กๆนะคะเขาชอบมันมากเลยทุกคน แต่มัน มันเป็นรถที่เขาซื้อมาแล้ว เขาได้แต่ถ่ายรูปกับมันอะทุกคน อืม แทบไม่ได้ใช้ชีวิตกับมันแทบไม่ได้ขับมันเลยนะคะเฮ้ย มีมันก็แบบเหมือนไม่มีอะทุกคนมันเป็นรถที่ไม่เคยได้ออกไปสู่ถนนที่ไหนเลยนะคะแล้วก็อยู่แต่บ้านส่วนใหญ่ก็ เขาก็เลยตัดสินใจค่ะทุกคนเขาจะ บอกลามันแล้ว ไม่ใช่ว่า รถมันไม่ดีเขาขับไม่ได้ เขาก็เลยจะขายมัน แต่ว่า
พี่เป็นหนี้
ไม่ใช่ มันเหมือนเป็นพ็อปในการถ่ายรูปของเขาเท่านั้นเลยอะที่เขาซื้อมา เลยทำให้เขาตัดสินใจนะคะว่าต้องบอกลามัน อืม ท่านเป็นไร
เอาเศร้าเศร้าจะขายจริงเหรอ
เหมือนซื้อมาเก็บเลยอะทุกคนแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์กับมันเต็มที่นะคะดูดิแทบไม่ได้ไปไหนคือฝุ่นตรึมอะแล้วคือทุกวันนี้นะคะสิ่งที่ทำก็คือเอาไปล้างรถเอาไปเข้าศูนย์นะคะเพื่อเช็คสภาพมันทุกๆปีแค่นั้นเลยทุกคนทำไรพี่
ขาย เตรียมขายอะ
แกจริงจังกว่าฉันนี่ก็ได้ก็เป็นรถที่แบบว่าขับดีคันนึงเลยทุกคนแน่นสองปีแล้วอะที่อยู่กับมันแต่นั่งไม่ถึงสิบครั้ง
ว่าขายเลย
แล้วใจยังไม่ทำใจของมันเลยทัศ
เอาให้ครบนะ เร็วแล้ว
ฮะ
ต้องนั่งลงถึงสิบครั้ง
คือไง ทัศเล่นปะเนี่ย
เร็วทำเร็วอย่าแค่นั่งไม่คม
หนึ่ง สอง สาม
พอเถอะ
สี่
เพื่อ
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะขับรถนำจืดไปครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนหลายเก็บตังค์ซื้อตั้งนานแต่ไม่ได้ใช้อ่ะแล้วมันเป็นรถที่เขาชอบมากๆอ่ะทุกคนแล้วอยู่ดีๆมันตัดสินใจขายมันก็ใจหายนะคะ
อ่ะที่ไปขับจะได้ขาย
พี่คนไร้หัวใจ
สตาร์ทเครื่องอะทุกคน ก็ เปิดแอร์ตรงไหน <laughs> ด้วยความที่ทุกครั้งที่เขาขึ้นมานั่งตรงนี้นะคะทุกคนเขาตื่นเต้นมาก สิ่งที่เขาโฟกัสก็คือเกียร์ พี เอ็น อาร์ แล้วก็พยายามขับให้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะทุกคนก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยได้สนใจฟังก์ชันมันเลยอะ เฮ้ยเขาบีบแต่สักทีไม่เคยบีบเลยแต่ซื้อมา นี่นะคะทุกคนดอกไม้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาซื้อรถคันนี้นะทุกคน รู้สึกว่ามีดอกไม้หน้ารถมันเป็นความฝันอะเขาไม่รู้ทุกคนคิดว่าเขาติ๊งต้องปัญญาอ่อนหรืออะไรก็ตามนะคะบางทีเราก็ชอบอะไรที่เราไม่รู้ตัวนะคะทุกคนครั้งแรกที่เขาเห็นรถคันนี้นะคะเขาก็โฟกัสที่แจกันอันนี้แหละแล้วก็ทำให้เขานะคะเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยว่าเขาจะต้องมีรถคันนี้แล้วก็ซื้อแจกันแล้วก็มีดอกไม้ที่ปักอยู่หน้าแอร์ให้ได้ อืม ใจหายเนาะ ทำไมอ่ะทำไมต้องใจหายด้วยวะ นอกจากนี้นะทุกคนจำได้ไหมคะตั้งแต่วันที่เขาซื้อรถคันนี้ครั้งแรกเขาเตรียมอะไรไว้บ้างตอนนี้มันก็ยังอยู่อย่างนั้นเลยค่ะทุกคนนี่นะคะคือว่าผมที่ตอนแรกเขาซื้อมาเพื่อเขาจะมาปิดแขนเวลาแบบว่าแดดลงนะคะ อุ้ย ตาหายไปไหนอะปกติมันมีตาแล้วทุกคนมันเป็นลูกเจี๊ยบอยากตกแต่งให้มันสวยอยู่ตลอดเวลานะคะพรมเนี่ยเขาก็เอามาใส่นี่ทุกคนมันคือกล่องใส่แว่นนะคะตอนนั้นเขาไม่มั่นใจในการขับรถเพราะเขาคิดว่าเขาสายตาสั้นแล้วเขามองทางไม่ค่อยดีนะคะเขาก็เลยซื้อแว่นมาค่ะ อุ้ยตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วอืม <laughs> มืดเหมือน
กัน แมส โอ้โห แมสตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
ตั้งแต่ตอนที่ซื้อมันอันนี้ถุงเวลาไปแบบเขาชอบไปซูเปอร์ไงแต่เขาก็ยังไม่เคยได้ใช้มันสักทีเลย มันคือของก๊อป <laughs> ตอนแรกยังไม่มีตังค์ซื้ออันนี้ทุกคนมันแพงอ่ะตั้งสี่พัน
ใครซื้อให้อันเนี่ย
แหม
อะไรเป็นอะไร
ขอกอดมันก่อน ที่จะจากกัน
นี่เขาเรียกว่าก่อนเอ้าไม่เปิดกระจกไม่ได้ไปแล้ว
ขัดมูดมากเลยนั่นแหละทุกคน
ทำอะไรของแก
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้าปะเนี่ย
ก็มาดูกันนะคะว่าตลอดสองปีนี้ค่ะเขาขับได้ถึงไหนนะคะแล้วก็ทักษะการขับรถเขาเป็นยังไงบ้างให้ทัชชี่คอมเมนต์ได้เลย
รถคันนี้ จะเป็นตำนานของอาชูมา โอ้ยซิ่งซิ่งเอ้ยเบาๆทำเป็นซิ่งบ้าอะไรสอง
ก็ไม่รู้อยากซิ่งว่างอ่ะ สวัสดี ไม่กลัวเหรอ
หามาได้กล้องเบี้ยวไม่ต้องแปลกเลยทั้งดูรถไปด้วยดูแกด้วยเนี่ย
แกไม่ต้องกลัวแกไว้ใจฉันได้เว้ย
เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ดีมาจอดพักแล้วไหม
มาใช้ชีวิตกับมันค่ะทุกคน
ร้องไห้เหรอ
อะไรไม่ได้ร้อง แต่มันแค่รู้สึกว่ามันจะหายไปแล้วอะตอนมีก็ไม่ได้ใช้พอมันจะหายไปก็เศร้าไม่เคยได้ออกไปลุยที่ไหนด้วยกันเลย เป็นเพื่อนซีเฝ้าบ้าน
หมาดีกว่า
<laughs> ปะทุกคนไปที่เราคุ้นเคยนะคะ ทุกคนจะเห็นหลายๆคลิปที่เขาพานมจืดไปที่นี่ค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นที่เดียวที่เขามั่นใจ มีรถมา
เปิดไฟขวาเลยไม่รู้ว่าใครจะเลี้ยว
อุ้ย
โอ้ยนี่มันกระจก อืมเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบา อุ้ยอุ้ยจุ๊บอุ้ย
ทุกคนเขาเป็นคนหนึ่งที่เกรงใจคนข้างหลังมากๆเลย
เกรงใจเหรอชนหรอกช้าๆเบา ใครมันรักเขาอะไรอยู่เนี่ย เบาๆไปไหนอย่าพึ่งอย่าไปรอ ให้เขาไปก่อน
แกตีฉันน่ะ
เออนี่แกน่ะ
ตกใจไง
แกไม่มีสติทุกครั้งที่ขับรถเลยเนี่ยจะเนี่ยเป็นไงคนไอ้ตอนขับรถอะมันจะแบบไม่มีสติไว้พูดก็ไม่รู้เรื่องทำอะไรก็แบบแยกสติไม่เป็นอะมันจะมองแต่รถแล้วแบบจะชนอยู่แล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเบา เบาอยู่ชน เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวไปคืบเลย ใส่เกียร์ป้านี่จอนะ
รู้ไฟเหยียบเบรกอยู่มั่นใจ หรือเปล่า
นี่ก็คือที่ที่จะมามาบ่อยที่สุดครับคน
เซเว่น ในหมู่บ้านนะคะทุกคนเพราะว่ารถมันน้อยนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าไอ้ถนนมันใหญ่ถนนมันกว้างก็เลยขับง่ายค่ะทำให้เขาเนี่ยมาที่นี่ได้อย่างมั่นใจที่เดียวในโลกค่ะจริงๆทุกครั้งที่เขาขับรถเขาพยายามเขาก็พยายามมีสติที่สุดแล้วแต่ว่า เพราะไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ามันไม่ได้อะมีครั้งหนึ่งทุกคนฝังใจมากเลยตอนนั้นเขาจะพาทีมงานไปกินข้าวคนคิดดูตอนสองสามทุ่มดิ รถโคตรติดมันจะต้องยูเทิร์นมาฝั่งนี้ใช่ไหมเขาก็มองแล้วว่าเฮ้ยมันไปได้เขาก็เลี้ยวเลยค่ะทุกคนหักแล้วก็เขาก็แบบช้าๆซ้ายเขาทุกคนเขาไม่กล้าขับเร็วนะคะแล้วทีนี้ ก็โดนบีบแตรค่ะทุกคนแล้วเขาก็ ตบไฟใส่ บีบแล้วก็หันหน้ามามองไว้ บีบหลายรอบมากเลยจนเขาแบบว่า ช็อกไปเลยตอนนั้นนะตั้งแต่วันนั้นก็เลยทำให้เขาเสียความมั่นใจไปเลยทุกคนอืมเขาเลยต้องปล่อยมันไปทุกคนให้มันไปเจอเจ้าของดีๆแต่มันอาจจะไม่ได้ชื่อนมจืดแล้วนะทุกคนมันก็คงจะเป็นโฟกสีฟ้าธรรมดาที่คนไม่ได้ตั้งชื่อมันนะคะ ก็ ปล่อยให้มันได้ไปใช้ประโยชน์ดีกว่า
นมจืด
ที่จะมาอยู่กับเขา
จะเป็นตำนานของอาจุม่าตลอดไป
แกดูอยากให้ฉันขายนมจืดทำไม
ฉันไม่ได้อยากให้ขายเลย
หน้าแกมันดูไม่จริงใจทำไมอธิบายมา
ไปฝันคันนี้ตั้งแต่เด็กถูกไหม
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่รถที่แบบเหมาะสมกับแกจริงๆก็ได้แกเลยขับไม่ได้โหฉันคันก็ขับรถมาหลายคันอ่ะ
หรอ
ฉันเปลี่ยนมากี่คันแล้ววะ
ฉันต้องดึงเบรกมือไหม แต่ใจเย็นๆเขาบอกว่าขับได
จับจับดู
้
ใช่คันนี้ฉันรู้ว่าแกชอบแต่ฉันว่าทัศนวิสัยมันอะมันทรงมันสวยเกินไปเว้ยมันก็เลยแบบว่ามีมุมโค้งอะเห็นว่าแบบตอนเรามองกระจกหลังอะเห็นว่าไอ้ตรงซุ้มล้อตูดมันมันอ้วนออกมาเว้ยแล้วแบบมันไม่จอดเบี้ยว
ตอนแรกที่ซื้อรถคันนี้ป้าก็ไม่อยากให้ซื้อด้วยทุกคน อยากให้เขาไปขับรถเทคโนโลยีด้วยความที่ป้ารู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจอะถ้ามีเทคโนโลยีมาช่วยนะคะอาจจะช่วยเขาได้มากขึ้น แต่ตอนนี้เขาขอพักไปยาวๆก่อนเลยทุกคน
ใช่
อืมป้ามีอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนที่เขาเคยขับไป แต่ว่าไม่ได้ชินอะไรมากมาย ไปเอาถนนใหญ่กัน
ฮะ
ทุกคนมีใครเป็นไหมคะ เกรงใจคนข้างหลังอ่ะเขาเป็นแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็เช้าออกต่อไป สมชื่อรถเต่าเลย
พวกคิดอย่างเงี้ยไอ้เกรงใจรถเนี่ยมึงชนกันเยอะแล้วก็บอกเลย
เอาเหรอไม่เกรงใจละเขาจะไปซิ่งมาเนี่ย
เออขับ แบบที่ตัวเองสบายใจและมั่นใจไป ไม่ได้ผิดกฎจราจรก็โอเคแล้ว
อยากไปก็แซงเองละกัน
เออ
มีรถเยอะมากเลยอ่ะเขาจะไปได้เหรอ
แก้วที่แกไปที่ประจำอ่ะจะบอกว่าแค่ตรงนี้เหรอ
ใช่
แค่เนี้ย
ใช่
แล้วแกไปไงต่ออ่ะ
แกขับต่อไง
ไอ้บ้า ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เอ้ย เฮ้ย
งั้นจอดนี่ก่อนแล้วกัน
จอดแล้วจะลงไปตบเหรอ
ไม่ใช่จอดแล้วก็ให้แกขับต่อ ถึงแกจะขับไม่รู้จะขับไปไหนออกถนนใหญ่ไม่ได้
ปกติ
อะออกมาตอนบ่ายไม่เห็นมีรถสักคัน
เออก็นี่มันตอนเช้าคนก็ไปทำงานไง
สิบโมงเลยนะไม่ออกจากบ้านกันเหรอ
เนี่ยแหละก็อ้างว่าแบบปวดท้องโน่นทำโน่นตื่นสาย ขี้แตกเป็นเมนเยอะแยะ
อันนี้คืออะไรเรื่องส่วนตัวในบริษัท
งานเราเนี่ยแหละลอง
อันนี้ไม่ชนใครเลยเนาะ
ลองเร็วๆลุงเขารอเออ
ขอโทษค่ะ
ลุงเขารอไปอยู่เนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเขาจอดไม่ตรงอะแก
ช้า เออมันไม่ตรงทุกคนอยู่แล้วปกติ
จะต้องยังไงอะ
ตรงไปเชี่ยรถเข้ามาทำไมอ่ะตรงไปตรงไปตรงไปให้มันถอยให้มันถอย
เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาทำไมอะ
ตรงไปให้มันถอย เออแล้วตรงไปมันจะมันจะถอยไงมึงก็ตรงไปสิถ้าแสดงจุดยืนว่ามึงจะตรงไปให้มันถอย
ขับไม่เป็นหนู เออขอโทษตรงถอยไป
เดี๋ยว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 
ใหญ่แล้วทุกคนอุ้ยมีรถมาพี่ คนเนาะ
ซ้ายเออถ้าเกิดไม่มั่นใจวันหลังก็จอดให้มันไปเองถ้ามันชนมันก็ผิดเราไม่ผิดไงเข้าใจปะ
ครับ
นี่คือวิธีการขับรถให้มั่นใจเอาไปดิ แล้วมึงจอดทำไมเราเหี้ยไปดิ
ก็พี่บอกให้ฉันจอด
เมื่อกี้มันรถมันสวนเยอะโอ้ย
เว้ยรถมันเยอะมากเลยอ่ะ
ก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วไปดิมันว่างก็ไปเลยเนี่ยไป ตรงดีๆนะขวามีมอไซค์ผ่าน แบกขนมอะไรมาขายไม่รู้เนี่ย หิว
เฮ้ยเขาขับได้ว่ะพี่
แกขับได้อยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรอะพี่
หนึ่งแกไม่ดูเมื่อกี้ล่มแกจะชนล่มอยู่แล้ว
ทำไม่เห็นนะ
เนี่ยแกไม่ดูถนนที่เรียบร้อยนี่ไงปัญหาของแกมันไม่เกี่ยวกับว่าแกขับไม่เป็นหรืออะไรเลยเว้ยแกไม่รอบคอบเองน้ำหนึ่ง ถึงโดยสวัสดิภาพ
มันล่มแล้ว ทุกคนตั้งแต่เขาขับมาสองปีไม่เคยชนอะไรเลยนะคะ จริงๆ นี่คือเรื่องจริงเลย เพราะว่าทัชชี่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลา
นี่นะฮะจะมาโชว์ skill การจอดรถของอาจุมม่าไป โชว์ให้เขาเห็นเนี่ย เบี้ยวหน่อยนะ เบี้ยวหน่อยครับจะชนต้นไม้ครับเดี๋ยวมันเบี้ยวเนี่ยจะชนนี่นะ
ทุกคนเขาทะเลาะกับทัชหลายรอบมากเลยนะคะ การจอดรถหน้าบ้านเขาท้อมากเลยอะทัชมันว่าเขาเยอะมากเลยว่าเขาจอดไม่ได้ แต่วันนี้เขาจอดได้แล้วภูมิใจไหมพี่
เฮ้ย แกถอยตรงๆเนี้ยต้องจอดได้ทุกทีแกไปจอดในรูแกเลยจอดไม่ได้ไงเอาลองมาดูผลงานเอาดูล้อเนี่ยเบี้ยวเชีย
อ้าวมันต้องคืนล้อนี่หว่า
สามสองหนึ่ง ลูบหัวมันหน่อยพี่ลูบหัวมันหน่อย
ลูกหัว
ลูบหัวมันหน่อย
ลูกหัวมัน
เออ
ทำไมทำไมอ่ะ
bye bye
โอ้
bye bye
ลูกเป็นหมาเลย ก็ขอให้ใครที่ได้นมจืดไปนะคะ ก็ขอให้เขาได้ใช้มันจริงๆเนาะ มีอะไรจะบอกนมจืดไหม
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอเค
โชคดี ไอ้นมเปรี้ยว เดี๋ยวไว้หานมจืดคันใหม่มาแทน
ทุกคนตอนนี้นะคะ จะบอกว่ามันรวดเร็วมาก ประกาศปุ๊บขายได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ ขายไปแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เขามารับรถแล้วนะคะ เฮ้ยเอาจริงยังไม่คิดว่ามันจะขายเร็วขนาดนี้เลยทุกคน
หน้ามันจะร้องไห้วะใช่ไหมเห็นเหมือนกันไหมหน้ามันดูจะร้องไห้ ไปบอกไปบอกลาจะไปบอกใกล้ๆกระซิบกระซิบ
น้อยๆนิดนึง ที่ปาก น้ำจืด ไปนะ
ไม่จะร้องไห้จริง
ไปนะ
รถคันแรกของจุม่า
ไม่เศร้า
แม่งผูกพันจริงนะเนี่ยทุกคน
เศร้าแหละไม่พูดแหละ
จะร้องร้องไห้จริงเลยเฮ้ยร้องไห้ได้ไหม
ไปละ
มันร้องไห้จริง
ไปแหละ
มันร้องไห้จริง อะไร
ฮะ เอาไปขายแล้ว
โอเค
ไปแล้วเดี๋ยวขอไปเช็ดน้ำตาก่อนเดี๋ยวเขาเห็น
โอเค ไม่ทันแล้วล่ะ
ไปละ
เขาเห็นหมดแล้วล่ะ โอเคครับก็เป็นคลิปบอกลาเพื่อนซีของจุม่านะฮะ นมเปรี้ยว
นมจืด
อ๋อลืมลืมลืมเจอ ไปเร็วบอกมาเร็ว ทำไมเขาขับเฟี้ยวมาเราเนี่ยวะเขาแบบเขาไม่กึกกึกเอ้าจุม่า
ฮะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
รถหายไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
มานี่ร้องไห้ทำไม
อะไร ไม่เอาอายเขา
ร้องไห้ทำไมอะ
เปล่า ไม่ร้องทำไมอ่ะ หายหาย
ของหายไป
เอ้
เดี๋ยวซื้อของใหม่
ยของหายแม่
ซื้อคันใหม่
อ่า ไม่ไรทุกคนไม่ได้ร้องไห้อันนี้มันแค่ฝุ่นมันเข้าตา
ฝุ่นมันเข้าตา เข้าไปเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าลูกเขาเป็น เอฟ ซี เรา
อ๋อ โอเค
ลูกเขาบอกว่าอย่าลูกเขาจะ ละเลงระบายสีให้เอง เฮ้ยร้องไห้ทำไม
โอเค ไม่รู้
ร้องไห้ทำไม
ไม่เอาไม่อยากถ่ายแล้ว ไม่อยากถ่ายแล้ว
โหเครื่องสำอางหลุดมาเลยอ่ะเอ้ย
อ่ะไม่เอาไม่เอาอายเขา มาวันนี้ก็ ลานมจืดแล้วนะคะ
จากไปด้วยน้ำตา
ไม่เอาไปเลย
อันนี้นะคน
อะไรพี่
ไม่รู้จะพูดอะไรปิดคลิป
ทุกคนก็ปกติตรงนี้มันจะแน่นนะคะอึดอัดไปหมดเลยบอกว่าน้ำจืดแบบตัวใหญ่ตอนนี้ก็โล่งแล้วนะคะทุกคน
ปกติเราจะต้องเดินกันอย่างนี้เนาะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือบ้านโล่งขึ้นเยอะเลยคืออะไร
ร้องไห้เลยดูไม่ไงดู
ไม่ไม่เอา
มาดูหน้ามาดิ
ไอเขานะ ทุกคนพอแหละป่ะ ไปนอนกันดีกว่าค่ะทุกคน
ก็ นี่แหละเนาะ
นี่อะไรพี่
ไม่รู้จะพูดอะไร
นี่อะไร
ไม่รู้อะไรปิดคลิป
ปิดอีกแล้ว